แต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ช่วงนี้ต่างก็สลับกันป่วยฉันต่อรถไปในเมืองไม่ไหวแล้วนะเว้ย นี่โซ่ ตั้ง ฉันอยากจะซื้อรถมือสองสักคันหนึ่งว่ะเวลาไปในเมืองเนี่ยจะได้พาพ่อแม่ไปได้สะดวกสบาย <laughs> เออตั้ง แกมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถไม่ใช่เหรอแกช่วยแนะนำฉันหน่อยสิวะ
เฮ้ยฟีฟ่า พอดีเลยว่ะ ที่บ้านฉันมีรถอยู่คันหนึ่ง หลังๆมาไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรเลย ถ้าแกไม่ถือสาอะไรนะ ฉันขายให้แกก็ได้ขายถูกๆไปเลยสองแสนพอ
นี่ฟีฟ่า พอดีเลยว่ะที่บ้านของฉันเนี่ยเพิ่งซื้อรถใหม่มาเมื่อเดือนที่แล้ว แต่ว่าฝาท้ายเนี่ยมันจะมีรอยขีดข่วนนิดนึงแต่ว่าใช้งานได้ปกติเลยนะเว้ยวิ่งเร็วแบบปื๊ดปื๊ดนี่ถ้าเกิดว่าแกสนใจเนี่ยนะฉันจะลดราคาให้แกพิเศษเลย ฉันจะขายให้แก แสนห้าพอ
ฟีฟ่า ถึงแม้ราคารถของฉันเนี่ย มันจะ
นี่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  พวกแกดูนี่สิ
เฮ้ยตั้ง นี่มันไอโฟนสิบห้ารุ่นใหม่เลยนี่หว่า
ก็ใช่นะสิถ้าเกิดว่าแกซื้อรถของฉันเนี่ยนะ นอกจากฉันจะลดราคาพิเศษให้แกแล้วฉันจะแถมโทรศัพท์เครื่องนี้ให้แกอีกหนึ่งเครื่อง
จริงเหรอวะเพื่อน
ก็จริงสิวะฉันจะไปโกหกแกทำไม ไหนๆแกก็จะซื้อรถของฉันแล้วฉันก็ใช้โอกาสนี้แถมโทรศัพท์ให้แกเลยไง นี่ฟีฟ่า โทรศัพท์เครื่องเก่าของแกเนี่ยใช้มาสี่ห้าปีไม่ยอมเปลี่ยนสักที หน้าจอก็แตกจนใช้ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย เครื่องนี้เอาไปเลยตามนี้นะ
เอ้ยจะดีเหรอวะเพื่อน
เฮ้ยดีสิเดี๋ยวถ้าเรากินข้าวกันเสร็จแล้วเนี่ยฉันจะพาแกไปเอารถเองเว้ย
เฮ้ยดีเลยถ้างั้นมือนี้เนี่ยฉันเลี้ยงเอง
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง ร้านอาหารร้านเนี่ยเป็นของฉันเองอีกอย่างพวกแกสองคนเนี่ยรายได้ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีไม่ใช่หรอ เดี๋ยวฉันจ่ายเองป่ะกินข้าวกัน
นี่คุณ รถของคุณเนี่ยต้องซ่อมแล้วก็เปลี่ยนหลายจุดเลยนะ คุณต้องเปลี่ยนผ้าใบเบรกน้ำมันเกียร์แล้วก็โช้คสองข้างเนี่ยก็ต้องเปลี่ยน และที่สำคัญเนี่ยเครื่องยนต์ของคุณก็มีปัญหาด้วย
จริงเหรอครับพี่ เออแล้วครับ
ค่าซ่อมใช่ไหมล่ะ ค่าซ่อมเนี่ยประเมินไว้ก็ประมาณห้าหมื่นบาท
ฮะ ห้าหมื่นบาทเลยเหรอครับ
ใช่ครับ เอ๊ะ รถคัน นี่ทำไมคุ้นจังเลย อ๋อ รถคันนี้ เดือนที่แล้วเนี่ยมีคนมาขายให้ผมในราคาหนึ่งแสนบาท แต่ว่าผมได้ตีราคาไว้แปดหมื่นบาท แต่เขาก็ไม่ได้ขายให้ผมนะครับ แล้วรถคันนี้เขาขายให้คุณเท่าไหร่ล่ะครับ
เออ ไม่ใช่หรอกมั้งครับพี่ พี่น่าจะจำผิดคันแล้วครับ
อืมไม่ผิดหรอกนะผมจำได้ดีเลยข้างหลังรถเนี่ยมีรอยอยู่ที่เดียวกันเดะเลยจะไม่ผิดแน่นอนจะไม่ผิดหรอก
เออแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่เพื่อนผมใช้งานแล้วเขาก็ขายให้ผมเลยนะครับพี่
แบบนี้เหรอครับ แล้ว เพื่อนของคุณเนี่ย ขายรถให้คุณเท่าไหร่ล่ะครับ
อืม เออก็ ราคาเดียวกันนะครับพี่ แปดหมื่นบาท
อ๋อ
แปดหมื่นบาทขายให้ทางอู่ ทางอู่ช่วยรับซื้อไหมครับเท่าแก่
อ้าวคุณโซ่ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับสบายดีไหมครับ
เท่าแก่ รถคันนี้ แปดหมื่นบาทช่วยรับซื้อไว้หน่อยสิ
คุณโซ่คุณโซ่รู้ไหมครับรถคันนี้เนี่ยแค่ ราคาประเมินค่าซ่อมเนี่ยก็ห้าหมื่นบาทแล้ว ถ้าจะให้ผมซื้อรถคันนี้มากสุด ผมให้ได้แค่ ห้าหมื่นบาทครับ
นี่เท่าแก่ เท่าแก่คิดว่าผมไม่รู้หรือไง รถคันนี้ถ้าเท่าแก่ซื้อไปซ่อมเสร็จแล้วไปตั้งขาย ก็คงยังเหลือกำไรตั้งหลายหมื่นแหละ ผู้ชายคนนี้เขาเป็นเพื่อนสนิทของผมเองเท่าแก่ก็ช่วยเขาซื้อซื้อหน่อยนะ
เอ่อถ้างั้นก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะช่วยเขาซื้อรถกันเพราะว่าผมเห็นว่าคุณโซ่เนี่ยเป็นลูกค้าประจำของผมนะครับ แต่ว่าคุณโซ่นี่ หัวหมอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับเนี่ย
ขอบใจมากนะเท่าแก่ เออพี่ผ้า อ่ะกุญแจรถ รถคันนั้นเนี่ยเป็นของฉันเอง ฉันขายให้แกแสนห้าก็แล้วกัน แล้วฉันเนี่ยรับประกันให้แกได้เลยว่าภายในปีนี้ไม่มีซ่อมไม่มีเสียแน่นอน เออส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ย แกไม่ต้องกังวลเว้ย ไว้แกมีเมื่อไหร่ค่อยมาให้ฉันก็แล้วกัน ตอนนี้ฉันมีธุระต้องรีบไปทำที่บริษัทนะ ฉันไปก่อนนะเพื่อน ขับรถอย่างปลอดภัยล่ะ
โซ่โซ่ โซ่
เสียเงินซื้อรถไปแสนห้า ขายได้แปดหมื่น หายไปตั้งเจ็ดหมื่นแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่ารถของแกเนี่ย
นี่คุณคุณ นี่คุณ ยังกังวลอะไรของคุณอยู่เนี่ย คุณรู้ไหม รถที่คุณโซ่ขายให้คุณเนี่ย ถ้าราคาตามท้องตลาด ก็น่าจะขายได้สักเจ็ดแปดแสนเลยนะ แต่นี่ คุณโซ่ก็ขายให้คุณแค่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท โอ้โห คุณได้กำไรเยอะเลยนะถ้าเกิดว่าคุณเอาไปขายเนี่ย คุณสามารถมาซื้อรถเก่าๆแบบนี้ได้เจ็ดแปดคันเลยนะคุณรู้ไหม
จริงเหรอครับพี่
จริงสิ คุณเนี่ยช่างไม่รู้อะไรจริงๆเลยนะ คุณรู้ไหม เพื่อนของคุณเนี่ย เขากำลังช่วยคุณทางอ้อมอยู่
บางคนเข้ามาในชีวิต เพราะอยากเป็นเพื่อนที่ดีกับเรา แต่กับบางคน เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากเรา คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ สังคมมันกว้าง จงคิดรอบคอบก่อนจะตัดสินใคร